ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้านปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์วันนี้ก็จัดให้ตามคำขอของลูกค้านะครับรถเก๋งโตโยต้ามีไหมรถเก๋งมาเมื่อไหร่อยากได้เกียร์กระปุกนะครับเฮียเน้นให้ผมหน่อยขอราคาถูกๆแบ่งปัน เอฟ ซี จัดให้ตามคำขอของลูกค้านะครับล้อแม็กทั้งสี่เส้นเล่มเอกสารชุดโอนทุกอย่างอยู่กับผมครบนะครับย้ำ เอฟ ซี เลยนะครับว่าครบ มาเริ่มกันเลย นี่นะครับ ห้ามพลาดนะครับใครหารถสักคัน แบบราคาเท่ามอไซค์รถจ่ายตลาดเดินทางต่างจังหวัดให้ลูกใช้คันนี้เลย ราคาเล้าๆเอาใจ เอฟ ซี แน่นอนครับคันนี้เริ่มกันเลยสภาพด้านหน้ารถเก๋งเป็น TOYOTA COROLLA นะครับเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ ย้ำ เอฟ ซี เลยนะครับว่าเครื่อง หนึ่งจุดหก เบาะหนังล้วนนะครับคันนี้ห้ามพลาดเลยนะ ราคาเล้าใจแน่นอน นี่ด้านหน้า ระบบไฟทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับระบบแอร์ออกปกตินะครับย้ำลูกค้าเลยนะครับนี่ ด้านหน้าประมาณนี้ ฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับล้อแม็กทั้งสี่เส้นนะครับยางรัดล้อแม็กทั้งสี่เส้นนะครับดอกยางก็เหลือใช้นะครับคุยกันตามตรง ตัวรถมีริ้วรอยการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับนี่ ห้ามพลาดเลย คันนี้เล้าๆนะครับบอกเลยว่าเล้าๆเอาใจแน่นอน ได้นะทรงรถยืนดีนะครับ ทรงรถยืนดีนะครับ ด้านท้ายตอนนี้ผมเปิดไฟหน้าอยู่นะครับเปิดไฟหน้าไฟท้ายออกปกตินะครับนี่เป็นเครื่อง TOYOTA COROLLA วี วี ที ไอ หนึ่งจุดหก นะครับพูดง่ายๆคือเครื่องพันหกสับบ้านเรานะครับเครื่องพันหกนี่เลย ห้ามพลาด ข้อดีได้เป็นเกียร์กระปุกด้วยสิ ลูกค้าที่ชอบเกียร์กระปุกอยากได้เกียร์กระปุกคันนี้ห้ามพลาดนะครับ ห้ามพลาดเลย ล้อแม็กทั้งสี่เส้นนะครับ ล้อแม็กทั้งสี่เส้นเลยทรงรถถือว่าโอเคเลยนี่สีตัวจริงประมาณนี้เลยครับ รถเพิ่งได้เข้ามาย้ำ เอฟ ซี นะครับว่าผมยังไม่ได้ล้างรถเลยนะ รถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับคุยกันตามตรง ถ้าล้างเอี่ยมกว่านี้ใหม่กว่านี้แน่นอนถ้าล้างนะครับแต่ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับก่อนส่งรถให้ลูกค้าผมล้างรถทำความสะอาดให้อยู่แล้วนะครับ เริ่มกันเลยนะครับมา เริ่มกันเลย นี่เบาะเป็นเบาะหนังนะครับถือว่าเดินลายตะเข็บสวยมากนะครับเบาะหนังหุ้มคัดตัดทูโทนนะครับระหว่างสีขาวกับสี บอลเงินนะครับ สีตัดทูโทนสีเทา นี่เลย นี่เลยห้ามพลาดนะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับขึ้นลงได้ปกตินะนี่ ขึ้นลงได้ปกติผมขึ้นนั่งบนเบาะหลังดู โอ้ รถนั่งสบายนะครับนั่งสบายมากๆนี่สภาพภายในคลาสสิกสุดๆนี่นะครับเกียร์เป็นเกียร์กระปุกด้วยนะครับสภาพคอนโซลสวยมาก คอนโซลสวยมากนะครับเกียร์เป็นเกียร์กระปุกด้วยนะ วงพวงมาลัยโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับตรงตามรุ่นของปีเขานะครับนี่เลย ตรงตัวนี้เลย แจ้ง เอฟ ซี ตามตรงนะครับว่ารถยังไม่ทำความสะอาดยังไม่ได้ทำความสะอาดแจ้งกันตามตรงนะครับ สประตูฝั่งซ้ายข้างคนขับ สประตูฝั่งด้านขวานะครับ ข้างคนขับ นี่กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเปิดขึ้นมาสัญญาณแจ้งเตือนมีปกตินะครับย้ำลูกค้าว่าสัญญาณแจ้งเตือนมีปกตินี่เลยสประตูฝั่งขวาหลังคนขับนะครับ นี่ ประมาณนี้ใครหารถสักคันราคาเท่ามอไซค์ต้องคันนี้เลย เล้าๆครับเกียร์ได้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะ นี่มีที่ใส่ของด้วยนะครับที่ใส่ของมีถือว่าใส่ได้เยอะนะครับ ที่ใส่ของมี เก๊ะมีที่ใส่มีเล่มครบนะครับอยู่กับผมเลยนี่เลยสภาพภายในถือว่าโอเคนะครับรถยืนสวยมากๆนะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ ห้าเกียร์เดินหน้าหกเกียร์ถอยหลังแจ้งกันตามตรง นี่ สภาพ โอ้ แอร์เย็นมากนะครับ แอร์เย็นมากนะครับคุยกันตามตรงแอร์ แอร์ใช้งานได้ปกตินะครับระบบแอร์เย็นมากๆแอร์เย็นนะครับใช้งานได้ปกติวิทยุ วิทยุวิทยุ วิทยุบ่ขึ้นนะครับเช็คเอาเด้อวิทยุเด้อ วิทยุไม่ขึ้นแต่แอร์เย็น แอร์เย็นมากนะครับแอร์เย็นมากๆนี่แอร์เย็นมาก ระบบแต่ แต่ใช้งานได้ปกตินะครับระบบแต่ใช้งานได้ปกติเรามาดูห้องเครื่องกันบ้าง น่าใช้นะครับคุยกันตามตรงถ้าตัวไหนดีไม่ดีแจ้งกันตามตรงเลย นี่ เครื่องเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ถึงได้เข้ามายังไม่ทำความสะอาดนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก มีห้องเครื่อง วี วี ที ไอ นี่เลย วี วี ที ไอ โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีมากๆ ผมจะเปิดราคาแบบ เราๆนะครับเอาใจ เอฟ ซี นะ ห้ามพลาดนะครับ เกียร์กระปุกหายากกว่าออโต้นะครับรถเก๋งผมเจอมา นี่นะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท ลองดูราคานี้โดนใจ เอฟ ซี แน่นอน สามหมื่นเก้าพัน บาท เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ ว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้าง ใครหารถสักคันพร้อมใช้งานราคาเท่ามอไซค์สามหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ห้ามพลาดนะครับห้ามพลาดน้ำมันล้วนนะครับนี่เลยแอร์เย็นมากคันนี้นะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี มากขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณที่ยอดติดตามครับ ห้ามพลาดนะครับ โทรเร็วไวที่โทรเร็วที่สุดไวที่สุดแล้วก็สะดวกที่สุดด้วยนะครับ เอาเราๆเลย สามหมื่นเก้าพัน บาทให้ไวนะครับ เอฟ ซี ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ